สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่บนสะพานลอย ด้านล่างก็เป็นถนนประชาธิปก ตรงนี้ก็เป็นจุดตัดของถนนอรุณอมรินทร์และก็ถนนสมเด็จเจ้าพระยา รถด้านขวานะครับก็มาจากสะพานพุทธและก็สะพานพระปกเกล้าฝั่งพระนคร มุ่งหน้าไปทางวงเวียนใหญ่ ส่วนด้านตรงข้ามนะครับ ก็เป็นฝั่งที่เป็นรถมาจากวงเวียนใหญ่แยกบ้านแขกมุ่งหน้าเข้าพระนครข้ามสะพานพุทธหรือว่าข้ามสะพานพระปกเกล้า คลิปนี้ผมจะพามาดูงานก่อสร้างสถานีสะพานพุทธยอดฟ้า ก็อยู่ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ผู้รับจ้างนะครับก็ได้มีการปิดเบี่ยงการจราจรบนถนนประชาธิปก โดยเฉพาะในด้านฝั่งขาเข้านะก็ปิดหมดเลยนะ ก็จะเหลือในฝั่งขาออกนะครับซึ่งมาแบ่งกันฝั่งละ 2-3 ช่องจราจร ตั้งแต่ช่วงซอยประชาธิปกซอย 2 จนไปถึงบริเวณแยกบ้านแขก เพื่องานก่อสร้างสถานีสะพานพุทธยอดฟ้า ความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้ก็กำลังดำเนินงานเกี่ยวกับเสริมความแข็งแรงของโครงสร้างสะพานข้ามคลองสมเด็จเจ้าพระยาซึ่งอยู่ด้านหน้าของผมเนี่ยแหละ แล้วก็งานก่อสร้างกำแพงกันดินสถานีเริ่มงานมาตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคม 2566 ก็จะก่อสร้างไปถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 ตลอด 24 ชั่วโมง ด้านหน้านะครับที่อยู่บริเวณปากซอยของถนนอรุณอมรินทร์นะตรงนี้นะครับขยายให้ดูหน่อยนึง ตรงนี้ก็เป็นปากทางเข้าถนนอรุณอมรินทร์มีการเสริมโครงสร้างสะพานด้านล่างนะครับมียิงก็เป็นคลองนะ คลองสมเด็จเจ้าพระยา คลองนี้ก็วิ่งตัดถนนประชาธิปกนะครับไปทางคลองสาน กิจการร่วมค้า ITD NWR MRT ผู้รับจ้างงานออกแบบแล้วก็ก่อสร้างอุโมงค์ทางวิ่งและสถานีใต้ดินโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะ สำหรับความคืบหน้างานก่อสร้างในระยะที่ 3 ช่วงผ่านฟ้าจนไปถึงสะพานพุทธเดือนพฤศจิกายน 2566 ทำได้ 20.90% มีจำนวนทั้งสิ้น 17 สถานีระยะทางรวม 23.63 กิโลเมตร แบ่งเป็นสถานีใต้ดิน 10 สถานีระยะทาง 14.29 กิโลเมตรแล้วก็เป็นทางแบบยกระดับอีก 7 สถานีระยะทาง 9.34 กิโลเมตร แนวเส้นทางนะครับก็จะเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางซื่อไปบางใหญ่วิ่งมาทางด้านทิศใต้ผ่านถนนสายหลักอย่างเช่นถนนสามเสนถนนพระสุเมรุถนนมหาชัยลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณข้างสะพานพระปกเกล้า เข้าถนนประชาธิปก ผ่านถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินเข้าถนนสุขสวัสดิ์ไปสิ้นสุดบริเวณแถวตลาดครุใน ตรงนี้ก็เป็นสวนแบบเช็คอินได้นะครับด้านหลังป้ายนี่ก็จะเป็นคลองสมเด็จเจ้าพระยา ตอนนี้ผมขยับมาเรื่อยๆมาใกล้ๆกับบริเวณแถวแยกบ้านแขกแล้ว การจราจรในด้านฝั่งขาเข้านะครับเข้าเมืองนะ ไปพระนครนะครับก็โล่งๆนะแต่ส่วนฝั่งกลับกันนะครับรถก็จะเยอะหน่อย เนื่องจากว่า เป็นช่วงเย็น ผมมาวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ วันนี้มีพลุด้วยนะพลุเขาจุดที่สะพานพุทธมีคนไปจองคิวกันเต็มเลย ผมไปแอบมองหน่อยนึงนะครับมาจองกันตั้งแต่ช่วงเย็นเลยนะ มีคนมาถ่ายภาพพลุนะครับเขาก็จะจุดวันศุกร์วันเสาร์นะช่วงนี้ก็ยังมีจุดอยู่นะครับยังมีการจุดพลุให้ชมอยู่ สำหรับสถานีสะพานพุทธ ก็เป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีทอง ซึ่งตอนนี้รถไฟฟ้าสายสีทองสถานีสุดท้ายก็คือสถานีคลองสานนะครับอยู่บริเวณแถวโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน แต่คิดว่าคงไม่นานนะ ทางกรุงเทพมหานครนะครับน่าจะต่อมานะ ต่อมาเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่สถานีสะพานพุทธนะครับทำให้ประชาชนนะครับในย่านคลองสานก็สะดวกสบายขึ้นนะเชื่อมต่อเข้าสู่ตัวเมืองได้ง่ายขึ้นนะครับ ย้ายเสาไฟฟ้า นะครับตรงนี้เริ่มก่อสร้างแล้วนะเป็นทางเข้าออกที่3นะครับ ตรงนี้จะอยู่บริเวณแถวๆในด้านฝั่งขาเข้าใกล้ๆกับแยกบ้านแขก สี่แยกบ้านแขกก็จะมีถนนอิสรภาพนะครับแล้วก็มีถนนประชาธิปกมาตัด สายสื่อสารนะครับเยอะมากเลยนะ ไปถึงพลานนกไปโรงพยาบาลศิริราชก็ได้ ตรงนี้ก็เรียกกันว่าสี่แยกบ้านแขกนะครับ มีถนนประชาธิปก จากขวาไปซ้ายนะครับแล้วก็รถที่ตรงมาก็คือรถที่มาจากถนนอิสรภาพ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับแต่ว่าการจราจร รู้สึกจะติดขัดมากเลยนะ โดยเฉพาะในฝั่งเข้าเมืองนะครับหรือว่าไปเที่ยวงานอะไรก็ไม่ทราบ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4 โมงกว่าๆนะครับยังไม่ถึง5 โมงเย็นนะแต่รถเยอะมากเลย วันนี้ก็เป็นงานก่อสร้างที่อยู่บริเวณแถวแยกบ้านแขก สถานีสะพานพุทธนะครับก็อยู่ในช่วงการสร้างกำแพงกันดินสถานี เสริมความแข็งแรงให้กับสะพานข้ามคลองสมเด็จเจ้าพระยา ก็เป็นความคืบหน้า ของสถานีสะพานพุทธยอดฟ้าในสัญญาที่3โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูน ราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกับ VP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ